เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกมผีนะครับ เป็นเกมผีที่ เกมผีอะไรก็ไม่รู้นะกูเห็นแล้วกูเล่นมานั่นแหละเกมผีอะไรไม่รู้กูเห็นแล้วกูกดเข้าเล่นนั่นแหละกดเล่นกูเพลย์เลยแล้วกันใช่ เกมผีอะไรไม่รู้หรอก โอ้จริงว่าอ่านไม่ออกหรอกไอ้เหี้ย อ่านไม่ออก ไม่ได้เก่งอังกฤษครับ ที่ไม่ได้เก่งอังกฤษครับน้อง เอาละครับ โอ้นี่มันทีวี ไม่มีอีกด คิดว่าจะกดอะไรได้สิ โดดได้ไหม วิ่ง go to the เอ๊ะ เฮ้ย โอ้ โหโคตรใหญ่ทุกคนถ้าเราเข้าไปนั่งเดี๋ยวว่ากูตกส้วมตายแน่นอนเลยดิ อ๋อเปิดน้ำได้ นี่มีทิชชู่ เปิดอะไรได้ไหมไม่ได้ไม่รู้นะ เอ๊ะในนี้มีอะไรอยู่ไหม ไม่น่าจะมีมั้ง โอเค โอ้ยประตูตัวไม่กี่กาเลยดูประตูกี่กาที่ไป ไม่นี่อะไรประตูไปได้ไหม อ๋อไปได้แค่เดินชนเฉยๆนะ อ๋อนี่ไปไม่ได้ละ สวัสดีเฮ้ย แม่ไม่เปิดให้เลย หาชิบหายเลยโอ้ย เฮ้ยโอ้โหประตูแบบนี้อีกละ เจอแนวนี้อีกละ ไอ้ hello what the fucker ไปอยู่ที่นี่ไหม เสียงดังเบาไว้เปล่าเพิ่มไม่เพิ่มอีก ไม่ได้นะทุกคน เอาเสียงดังไปเลยคนดูจะได้แบบ ว้าวแบบน่ากลัวถึงใจนะครับผม อ๋อการนอนเนาะ เกมคือการนอนคนเดียวนะครับผม นี่คือแบบจำลองในการอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ โอเคนอนนะครับผม คอกฟี่ โอ้ย เดี๋ยว คุณนอนแล้วก็ตกใจจริงด้วยประเด็น หายโอ้โหแล้วแสงแบบ ไปหมด อะไรอ่ะ เฮ้ย
สวัสดีพ่อหนุ่ม
คงตาฝาดแน่ๆเลยครับเหมือนเห็นเงาอยู่ทางขวานะครับ เงาอะไรวะน่ะ เงาอะไรวะน่ะ นี่คือเงาอะไรวะน่ะ พี่บิลเลียน มันคืออะไรวะ เห็นอะไรเมื่อกี้ เฮ้ย มันเหมือนเป็นเงาอะไรสักอย่างหนึ่งอะจะขอเดินตรวจบ้านนิดหนึ่งนะ เอ๊ะมันเป็นโจรปะวะ ก็เป็นโจรแน่เลย เฮ้ย ใครน่ะ อาจจะ เมื่อกี้กูบินได้เหรอ เอ๊ะ เฮ้ย เลือดอะไรอ่ะ เป็นรอยเลือดอ่ะ เอาแล้วใครมาเยี่ยวใครไปเนี่ย ขี้ไว้ก็ไม่ ล่าท่วมเลย โถ่เอ้ยอย่างนี้หรือเปล่าอะเอ๋ อะจะนี่ ไม่มี เราอยู่ห้องนี้วะ ห้องนี้มันเปิดไม่ได้อะ นี่ ตรงนี้ก็ไม่น่าใช่นะ มันเปิดเดินปิดประตูไม่ได้ทุกคน ประตูมันอ้าเลยอะ ตูนี่เปล่าเนี่ย นอนดีกว่า คิดไปเองหรือเปล่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอ๊ะเอากดอีตื่นไม่ได้ คิดว่านอนตื่นได้นะทุกคนนะ เออ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งเงียบแล้ว ห้องนี้อย่างแรกเลย ฮัลโหล ไม่มีอะไรหรอกนะ เอ๊ะภาพนี้ แต่ห้องนี้มันเป็นห้องอะไรครับ โอ้ อะไร กูห้องนี้ได้แล้วเหรอ ดู กันละอะไร โอ้เสียบิ้วมาเลยเว้ย ไม่น่าจะมีอะไร แค่ห้องโง่ห้องหนึ่ง มันก็ไม่ได้ให้เราทำอะไรเอ้า ว่าแต่มันก็ให้เราอยู่ห้องนี้เหรอ ให้กูทำอะไรอ่ะ ให้กูทำอะไรอ่ะ ให้ทำอะไร ตู้นี้มันมีอะไร มันอาจจะมีอะไรดูข้างล่างก็ได้ไหม เฮ้ย ว้าว อุ้ยสัตว์อุ้ย
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอะ
ตกใจหมดเอาล่ะผู้ชมครับก็ จบแค่นี้นะครับ เป็นเกมเล่นจากจิตวิทยาของผมเองนะครับเป็นเกมที่ไม่ค่อยมีอะไรโผล่มากมายแต่ทำให้เราแบบรู้สึกไปเองแต่ก็เป็นของจริงเนี่ย ตกใจจริงตกใจสุดท้ายอะไรเนี่ย อ๋อ ชิบหายขอลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ